O O O R N M open m m dot com.
ขอยบนของน้อง
ในการศึกษาหาความรู้ตลอดหนึ่งเดือนที่นี่ พวกเณรทั้งหลาย จะต้องหาคำตอบกลับไปว่าบรรพชาคราวนี้เราได้อะไรกลับไปบ้าง
วันนี้วันเกิดหนู หนูอยากให้หลวงพี่ให้พรหนูค่ะ
วันนี้วันเกิดเขาอยากจะได้พรพระ
ไม่ต้องเป็นห่วงโยม เณรพวกเนี้ยท่องบาลีจนสามารถให้พรได้แล้ว
โอ้ บาลีอะ
Happy birthday to you Happy birthday to you
โอ้เป่าด้วย
เณร เณรทุกคนต้องอยู่ในกฎระเบียบของสงฆ์ซึ่งจะต้องถือศีลสิบข้ออย่างเคร่งครัด
ลุงครับลุงครับ ที่เนี่ยไม่มีเด็กวัดเหรอ
ผมเองอะเด็กวัด
ผมหิว
ถ้าหิวซองละสองบาทเท่านั้น
ดีเหรอ
ดี เมื่อยเราไม่เมื่อยเรากินไปเรื่อยเราไม่เหนื่อยเราไม่เหนื่อยเอ้า
เอาเอาอะไรอะจ๊ะพี่
ถุงไม่เอาดีกว่า
ถุง ถุงยางเปล่าพี่ แหมช่วยชาติคุมกำเนิดอายอะไรพี่ พี่จะเอาแบบเรียบหรือขรุขระจ๊ะ
ยังตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมจ๊ะ เอางี้มาโยนหัวก้อยกัน ถ้าออกหัวพี่มาเป็นแฟนหนู ถ้าออกก้อยหนูจะยอมเป็นแฟนพี่
อยากได้ถุงใส่ของใบใหญ่ๆอ่ะจ๊ะ
แหมพี่จะเอาถุงไปปล้นใครเนี่ย
อุ้ยโจรปล้นใจ